เพราะผมรักคุณ
สวัสดีค่ะ เออ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็คือดุ้งดิ้ง
ไดล
เย้
ี่
ขณะนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่เมโทรรัชดาสามหกค่ะ
เออ
อ่า ในสุดเราไม่ต้องพึ่งบ้านไล่ต่อไปนะคะ
สมาชิกมีใครบ้างคะ
ไม่ค่ะ
เพนค่ะ
ไอค่ะ
เย
แล้วก็
้ วู้ซูมไม่ได้
อ้าว
แล้วก็สอนค่ะ
สอนค่ะ
ถ่ายไม่ได้นะเรา insert
แล้วก็
อ๋อ
ล่าค่ะ
เราต้องตัดออกนะ
เซนเซอร์
เซนเซอร์
ค่ะซูซูไป
ล่าสุด
insert น้ำเปล่าเข้าไป
insert น้ำเปล่าต้องเซนเซอร์
อุ้ยขอขอดูผงมะนาวหน่อยดิ
กูยังไม่ มันก็เปรี้ยวๆมึงลองชิมดูดิมึงชิมได้แบบมือ
อืม
โอ้
มันเป็นแป้งทุกคนมันเป็นแป้ง
โอ้
คือคือมันไม่ใช่อย่างที่คิด
เออมัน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 ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจ
เหมือนมึงเคยกินผงลาบปะ
อ๋อเคย
รสชาติเหมือนกินผงลาบ
อะไรอะ
อือหือ
ไม่อร่อยอะ
ใส่
เหมือนมะนาวจริงไหมเดี๋ยวนะชิมแล้วใส่ลงไปได้เหรอ
ไม่เหมือนเท่าไหร่
มันดีแล้วเหรอแกเป็นคนกินนะ
ไม่เป็นไรเขากินได้ แต่คนอื่นรู้ว่าคนอื่นไม่กินไง
เออ ใช่ อย่าให้มันรู้
อืมเหมือนที่อยู่ในลูกอมเลยอะ
แต่เขาว่ามันขมกว่า มันขมกว่าที่อยู่ในลูกอมนะ
อืมอืมมันขมปลายลิ้น
แต่ถ่ายไม่ได้นะ
วันนี้เราจะมา room tour กันนะคะ เริ่มจากหน้าประตู และนี่ก็คือ คนไม่มีงานทำนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากไปถึงบูกับมุกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ว่า
เพื่อนเพื่อนๆคิดถึงมากนะคะ
miss you guys yeah
ยะ
ที่นี่มีกี่ห้องคะ
มีสองห้องค่ะ
Amazing
Oh my gosh
OMG
Don't you know I'm a savage
I'm a killer don't killer อะไร
Oh
อ่ะ
Oh my gosh
ไม่เมา
โอ้
ไม่เมา
ช่วยด้วยไม่รู้จักแล้วค่ะ
เราไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ ที่นี่มีทีวีด้วยทุกคน
เราก็มีคอมด้วยค่ะ
Computer Computer
คอมพิวเตอร์
yeah
Oh my god
This is laptop
เอ่อ laptop
laptop television yeah
laptop yeah and we have popcorn
yeah popcorn
popcorn to go
Sarah buy this and Mai is the one who ate this <laughs> And Sarah bought bought it
yeah Yes is a cheese pepper
yeah she's pepper
um
Everyone who watched this video, don't forget to like and subscribe.
and share and
Do anything that you want.
and um กดกระดิ่ง อะไรนะ
uh, press the bell button. <laughs> เย้นี่ก็คืออายที่กำลังทำหน้าอารมณ์เจาะอยู่คนเดียว
yeah เธอมีดอกไม้หรือยัง
ดอกไม้ เธอเห็นดอกไม้นั่นไหม ที่นี่มัน
Sweetie guy
Yeah
yeah
this is tulip tulip
beautiful flower
This is
Can I have
this is red flower and this is gold flower
yeah Oh really Glower flower
แกมันเบากว่าที่คิดมากเลย
Can
อะไร
Let's take it
안 돼! 안 돼!
안 됩니다
하지 마! 하지 마!
하지마
나 한국 사람.
Take away
왜? 내가 예뻐. 너무 예뻐.
Oh no yeah no no 너무 예뻐 too 예뻤어
잘생겼어요. 귀여워.
귀여워
남자친구 없어요.
แปลว่าอะไร
ไม่มีแฟน
อ๋อ มันดูเศร้าๆ
못생겼어.
คนมีแฟนนะคะ
네. 짜증나.
ไม่ไม่ได้ยิน
ทำไม
อย่างนี้
เสร็จแล้ว
ไม่ต้องยืนตรงๆนี่
ทำไม ทำไม
อย่างนี้เออมันจะดูน่ากลัว Oh my gosh
ซาร่าเสร็จแล้ว
โอ้ยได้ก่อน
ซาร่า
ซาร่า왔어요
ฉันโดนนม
What's up
What? What?
ทำทำไมได้อ่ะ
ไปอาบเลย
ซาร่าซาร่าโอ้ยไม่นะซาร่าโป๊ะ
ได้แต่จริง
안 돼!
ยา ยาอันด้วยอันด้วยซา
오지 마!
เป็นเหี้ยอะไร
눈이 아 파.
โอ้ซาร่าโอ้
센서! 센서!
พี่อาเหมือนดูละครอะไรสักอย่างอะ
ผู้ชม ผู้ชมที่ดี 여러분 이거 보지 마. 눈이 아파.
โอ้โอ้โอ้
โอ้ my god โอ้ยโอ้ยกูใส่เลยก็ได้โอ้
섹 시 알아요? 너무 섹시.
อืม
เฮียมึงลบคลิปกัน
왜요? 이거는 유튜브 팬 여러분.
มันเปิดแอร์ยังอ่ะทำไมมันร้อนจัง
เออ นั่นดิเพราะไอ้อายปิดประตู
กลายเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
เออมันร้อน
เอามา
Sensual Creator
เข้าหน่อย
แล้วอันนี้จะไปลงที่ช่องช่องอะไรนะ
อันนี้อยู่ในวงเหรอ
อะไร
OnlyFans ของพวกเรา
เออ OnlyFans รู้หรือยังคะสมัครเลยค่ะ ดุงดิงมี
เด
OnlyFans เรานะคะวันนี้
ใช่ค่ะ อย่าลืมไป subscribe กันด้วย
แล้วก็อย่าลืมนะคะรายเดือนแค่เท่าไหร่
รายเดือนไม่แพง
999 บาท
999 เพราะว่าฉากเมื่อกี้แบบน่าดูมาก
ใช่ แล้วก็ยังมีฉากอื่นๆอีก เดี๋ยวรอ mem รอ member คนต่อไปที่จะไปอาบน้ำก็คือแพรนะคะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเราจะให้ดูของเด็ดของดีแน่นอน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอเคค่ะ เราก็มาอยู่กับไมค์ก่อนนะคะ หลังจากนี้แผ่น
ไม่แฟนก็จะไปอาบน้ำก่อนนะคะ เอาเสื้อแลบทิ้งไปก่อนนะคะ
อันนี้คือคลิปอะไรบอกกูที
คลิป ไม่รู้ถ่ายเป็นเรียดุงดิ้งไง ดุงดิ้งอาจจะลงใน OnlyFans คลิปเนี้ย รวมดาวเด็ด ชื่อคลิปว่ารวมดาวเด็ดดุงดิ้ง เด็ดดวงดุงดิ้งไง
ยุงทิ้งฉันกัน
นะคะ
ไอ้มา
มีอะไรจะพูดไหมคะ ดาวเด็ดของเรา
โอ๊ยตายเป็นเซอร์
คุย she said คุย oh my gosh
ไอ้
น้ำลิ้นจี่ค่ะ น้ำลิ้นจี่
คุณตีนช่วยกูเวลาวางไว้ก่อนได้ไหมขอทาครีมแป๊บ
น้ำลิ้นจี่ค่ะ
ทาครีมอีกสามนาที
ไม่จีเลยค่ะเจ๊งๆให้ดูไม่ได้ค่ะตรงนี้
กินง่ายไหม
มึงเดี๋ยว
เห็นไหม
อร่อยเหรอ
เป็นไง กินง่ายไหม
กินน้ำลิ้นจี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
จืดสัตว์เลยอะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอร่อย แต่ไม่ไม่รู้สึกถึงวอด
insert ภาพตอน
คำคำว่าจืด
ก้าเลย
ไอสอนทำแล้วไอ้ไม้
คือไม่มีไม่มีกลิ่น
ไม่
ไปชิม
แอลกอฮอล์เลย
รู้สึกถึงวอดก้าเลยแต่ว่าแต่ว่ากูว่ากูว่ากูว่ามันจืดไปหน่อย
วัตถุดิบ กินง่ายไหมกินง่าย
อาจจะต้องอาจจะต้องใส่พวกแบบหวานๆอะไรเงี้ยเพิ่มอีก
คนที่จะเป็นปอบคนต่อไป
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นแก้วแรก
นิดนึง แล้วก็เพิ่ม
กูเลยให้กิน กูกูเลยให้กินอ่อนๆก่อน
เขาไม่รู้อะไรเลย
เพราะว่าแก้วหลังๆมันจะค่อยๆเข้มขึ้น
เราได้คลายตะขาบไปแล้วค่ะ
อย่าเข้มมากจนกูตายนะตายแล้วนะ
กินอ่อนๆไม่
สรุปคืนนี้ไอายไม่ได้นอน เราเชียร์ไปทั้งวัน
เออจริง
เป็นเกียรติได้แก้ว
สรุปคืนนี้ทุกคนแบบอ้าวอ้าวอ้าว
แป๊บนึงให้กูทาให้กูเสร็จก่อน โอ้ยทาจักรแร้ก่อน
ถึงบอกว่าปกติกูไม่ใส่น้ำแข็งไง
โอ้ my gosh น้ำลิ้นจี่มันอร่อยมากนะคะ amazing
อันนี้น้ำมันหุ่นนะคะ
อ๋อ น้ำองุ่น
น้ำมันองุ่นเหรอคะ
มามาน้ำองุ่นกันบ้างฮะ
โอ้ยมึงทาครีมแป๊บ
ขอดมหน่อย อืมกลิ่นดีนะ
ดมด้วย
มันคือมันคือไอ้นี่ปะเจเล่เหรอ
เออดม กลิ่นองุ่นอืม Jella Beauty
มึงทาครีมอีกสามนาทียังไม่อยู่กับกู
Goodbye
โอ้ยชิ
ละลายหมดแล้ว
Goodbye.
โอ้ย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  น้องน้อง
Okay, next video clip is <laughs> Pan in the bathroom, in the drawer.
Scary Scary videos
No, it's sexy video.
Sexy Yeah see you guys
See you guys.
Follow me
Okay,
โยนผ้าโยน
follow, follow me. Ah.
เย่มาก
Okay.
ไม่ได้
เชิญติดตามคลิปที่เหลืออยู่ใน OnlyFans นะคะ
นะคะ เราจะปิดกันแค่นี้นะคะถ้าใครอยากจะดูสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องน้ำ
เราจะตัดกันตรงนี้ ก็ต้อง subscribe ก่อนนะคะ
ก็ต้องสมัครรายเดือน OnlyFans นะคะ เด็ดเด็ดดุงดิง
เอ้ยเดี๋ยวแกจะเข้าห้องน้ำก่อนนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูค่อยเข้าก็ได้
อ๋อ
คลิปต่อไปก็จะเป็นสอนแทนนะคะ
ขอเปลี่ยนตัวนักแสดงสักครู่
ของกูน่าจะนาน เข้าไปเข้าไป เพราะว่ากูไม่ว่าง
อย่าอย่ายุ่งกับฉัน
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรแกไปฉี่ก่อนเลย
โอเค อย่าถ่ายหน้า
แกเข้าไปก่อนเลย
มาดูด้านสวยๆของมันก่อน ปากซีดเชียว
ไม่ไม่ค่อย ไม่เข้าไปเลย เขาอาบนานจริงๆสระผมด้วย
เรากล้าที่จะอาคนที่สอง
เรามั่นใจอะค่ะ
แอคท่าค่ะ แอคอีก แอคอีก
มึงมึงถ่ายในกลางคืน.
แอคอีก